สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ พรานโทนสู้ๆ ครับ <laughs> วันนี้เราก็มาถึงรังผึ้งแล้วนะครับ อยู่บนหัวผมนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อยู่ในร่องเขานะครับ มีธารน้ำตกไหลอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับ เป็นธารน้ำตกนะครับ ไหลลงมาจากยอดเขานู่น เป็นทางคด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 ไปทางนู้นครับ นี่ครับ ชมหน้าต้นเรา โอ้ย อยู่นี่ ผมอยู่ใต้รังเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห นู่นนะครับ โอ้ ซูมไม่แจ่มครับ นั่นนะครับ รังผึ้ง ซูมไม่แจ่มครับ สูงละลิ่วขึ้นไปเลย โอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ต้องขอเดินขึ้นน้ำตกสักหน่อยหนึ่ง น้ำซับธรรมชาตินะครับ ครับ คนพามา โอ้ เล่นเหนื่อยเหมือนกันครับ ต้นไม้เยอะแยะไม่เกาะ ไปเกาะต้นแบบนี้ นี่ครับ รังผึ้งเรา โอ้โห มืดหน่อยนะครับ สูงไม่ใช่เล่นเลยนะครับ โอ้ <laughs> เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะมีนับหรือเปล่า โอ้ สักเมตรหนึ่งได้ครับ เอาครับ มาแล้ว อย่าให้เสีย พรานโทนจัดไปครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันโคนต้น ครับ เดินขึ้นไปดูอีกรังแล้ว ข้างบนจะมีอีกหรือเปล่า เป็นร่องเขานะครับ ตรงนี้เขาเรียกช่องพุ่งครับ ช่องพุ่ง เขาย้อย เห็ดก็ออกนะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่ออก ที่นี่เห็ดปีนี้ไม่ออก ไปครับ อุปกรณ์เรานะครับ ก็ในนี้จะมีครบอันหนึ่งแล้วก็ครบข้างนอกเนี้ยอีกอันหนึ่งครับ ไว้สำรองครับ เพราะว่าเราใช้ธูปนะครับ ใช้ธูปกำหนึ่ง อะไรหายากครับ <laughs> ไม่ได้เตรียมไว้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าเห็ดพอดีครับ ไปกันเลยนะครับ ครับเดินขึ้นมาถึง โคนต้นมันแล้ว โอ้ แมงมุมแมงมุม โอ้เป็นโพรงด้วยน่ากลัวอยู่ครับ ไม่น่าหักครับ เราจะขึ้นท่านี้ไป ครับจะขึ้นหลังๆไปนะครับ ดูนะครับผึ้งอยู่ข้างนี้ ผึ้งอยู่ข้างนี้ครับ สูงและลิ้ว ไปครับเดี๋ยวเราไปตอกทอยกัน เดี๋ยวเราไปดูตอกทอยกันเลยนะครับ สูงนิดหน่อยครับ สูงนะครับ ครึ่งต้นแล้วครับ ตอกทอย แล้วก็ปีนลงมานั่งพักเหนื่อยก่อน ไป 23 ทอยแล้วครับ เหนื่อยจัด อีกประมาณห้าทอยครับ <laughs> ต้องลงมาก่อน เหนื่อยครับ ก้าวขาไม่ค่อยจะขึ้นอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนก็ไปเดินป่ามาน้อยนึง นี่นะครับ เราตอกทอยขึ้นไปนะครับ เกือบถึงรังแล้ว อีกห้าทอยถึงรังครับ ต้นสูงอยู่นะครับ อยู่ในร่องเขา ตกลงมาก็เจ็บนะครับ <laughs> เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันบนต้น ครับเพื่อนๆ ขึ้นมาสูงแล้วเหมือนกัน อีกประมาณสี่ทอยครับ ถึงรังครับ นี่ครับ แอบดูก่อน โอ้ สุดยอดครับ โอ้ ประมาณสี่ทอยครับ แมงภู่ก็บิน โอ้โห บินซะน่ากลัว แมงภู่เพียบเลยนะครับ แมงภู่นี่มันต่อยไหม <laughs> ผมก็ยังไม่รู้นะครับ แมงภู่มันต่อยหรือเปล่า ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ นะครับ โอ้ ดูข้างล่าง <laughs> ดูไม่จืดเลยครับ อีกสามทอย สี่ทอยครับ ถึงรังแล้ว เดี๋ยวไปชมกัน โอ้ครับเพื่อนๆ แก่เลี่ยมเลยครับ อื้อหือ แก่นะครับ ไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โห สุดยอดเลยครับ ขึ้นมาตั้งสูงนึง เอ้ย แม่เอ้ย เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ขึ้นมาถึงแล้วแกเลี่ยมเลยครับ ปล่อยครับ น้ำก็ไม่มี โอ้โห ตายแล้ว ตาย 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 พรานโทน ตาย พรานโทน แกเลี่ยมไม่มีน้ำเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องลงนะครับ ก็ปล่อยรังเขาไว้แบบนี้แหละ ดูนะครับ แกเลี่ยมเลยนะครับ โอ้ย แกสะบัดสะเบ้อเลย น้ำก็ไม่มีสักหยด ตายครับ ตาย ตาย แบบนี้ตาย ตายแน่ๆ <laughs> ตอกถอยขึ้นมาตั้งเกือบ 30 กว่าลูกนะ เออ เหนื่อยเลยครับ โอ้ ผึ้งจ๋า ทำไมรีบแก่จริง โอ้โห ตาย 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 ลงครับ ตอดถอยลงเลย <laughs> ปล่อยเขาครับ ปล่อยเขาครับ นี่นะครับ หายเน้นๆ เลยนะครับ ครับ แก่แบบนี้เลยนะครับ โอ้ เหนี่ยงยานหนังย่อนเลย สุดยอดครับ สุดยอดครับ เอาครับ ตอกถอยลงครับ <laughs> ไปกันแล้วครับ